สวัสดีครับ ผมดร.กันสุรสารครับ คลิปนี้เป็นคลิปพิเศษครับ เพราะว่าวันนี้เป็นวัน พระใหญ่ หรือเรียกกันว่าวันอาสาฬหบูชา พรุ่งนี้ก็จะเป็นวันเข้าพรรษาครับ ก็หวังว่าทุกท่านนะที่เป็นชาวพุทธจะได้ใช้เวลาในวันนี้ไปทำกิจกรรมนะเนื่องในโอกาสอันเป็นมงคลนี้ครับ เมื่อเย็นนี้ก็จะมีการเวียนเทียนรอบพระอุโบสถครับ ส่วนพรุ่งนี้ก็จะมีการทำบุญที่วัด เรียกว่าทำบุญวันเข้าพรรษา ท่านใดมีกำลังไปทำบุญที่วัด แล้วก็อย่าลืมนะครับนำเทียนพรรษาไปถวายวัดเพื่อให้พระภิกษุสงฆ์ใช้นะครับ ในการลงพระอุโบสถได้ตลอดพรรษานะครับ แล้วก็ถ้าท่านใดมีกำลังก็อาจจะนำพระอาบน้ำฝนไปถวายพระที่วัดใกล้บ้านท่านด้วยก็ได้ครับ ก็ถือว่าทำแล้วก็ทำให้สบายใจนะครับ เรื่องของหลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้านั้น ผมก็ยึดมั่นเชื่อมั่นว่าเป็นวิทยาศาสตร์ที่สามารถพิสูจน์ได้ครับ ก็ทำเป็นพุทธบูชา ทำเป็นการปฏิบัติบูชาครับ ภาพที่ท่านเห็นอยู่ในขณะนี้ก็เป็นภาพของ พระพุทธรูปครับ จะเป็นรูปหล่อบ้าง รูปเหมือนบ้าง เป็นภาพถ่ายบ้าง นะครับ ของ พระเกจิอาจารย์ที่มีชื่อเสียงนะของหลวงพ่อนะที่เป็นที่เคารพศรัทธาของคนไทยทั้งประเทศครับ ก็มีอยู่หลาย หลายองค์ด้วยกันนะครับ ก็ตั้งอยู่บนโต๊ะทำงานผมนะ เวลาผมทำงานนั้น ถ้าต้องการพักสายตาครับ ก็จะละสายตาจากจอนะคอมพิวเตอร์ ก็ไปมองนะพระที่ตั้งอยู่ที่โต๊ะเดียวกันนี้แหละครับ องค์นี้ก็เป็นพระพุทธรูปครับนะเป็นพระบูชา ปางอะไรผมก็ไม่ทราบนะครับ แต่ว่ามีคนให้มานานแล้วนะครับ ก็สูงประมาณสักสองฟุตได้ สองฟุตเกือบสามฟุตเนี่ยนะครับนะ นอกจากนั้นก็ยังมีรูปหล่อรูปเหมือนขององค์สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชนะครับ แล้วก็มีภาพนะรูปที่เป็นแท่นของหลวงปู่สุขนะและของสมเด็จพระพุทธจารย์โตพระกริ่งวัดสุทัศน์ หลวงพ่อสดวัดปากน้ำนะครับ แล้วก็มีรูปเหมือนนะครับนะรูปเหมือนของ เกจิอาจารย์ชื่อดังนะครับ วันนี้เป็นวันธรรมสวนะเป็นวันพระใหญ่ ผมก็เลยจะหยิบเอา พระนะครับ บูชาที่ผมมีอยู่เนี่ยเอามาอวดท่านครับ พระองค์นี้เป็นพระสมเด็จวัดระฆังนะครับ ผมก็บูชาอยู่เวลาจะไปไหนมาไหนก็นิมนต์ท่านมาขึ้นคอครับ ก็นิมนต์ท่านนะตามรูปแบบที่ถูกต้องครับ วันนี้ก็แกะออกมาจากกรอบครับ แล้วก็นำเอามาอวดท่านครับ เป็นพระสมเด็จวัดระฆัง พิมพ์ใหญ่ชายจีวรนะครับ องค์นี้ พระสมเด็จองค์นี้นะ มีขนาดกว้างเท่ากับ สองจุดห้า เซนติเมตร ส่วนสูงนั้นอยู่ที่ สามจุดแปด เซน และก็ความหนา ศูนย์จุดสี่ เซน ผมเรียกตั้งชื่อเรียกนะตั้งชื่อท่านเอาไว้ว่าองค์ศรัทธา ก็เป็นชื่อที่ผมใช้ส่วนตัวนะครับ ความจริงก็เรียกพระสมเด็จวัดระฆังทั่วๆไปนั่นแหละครับ พุทธศิลป์นั้นเป็นพุทธศิลป์สุโขทัยกำแพงเพชรครับ คำว่าสุโขทัยกำแพงเพชรนั้นหมายความว่าเราสังเกตกันที่พระพักตร์หรือใบหน้าของท่านครับ ก็จะออกเป็นลีๆแล้วจนตรงคางนั้นก็จะเป็นเสี้ยมคล้ายๆกับข้าวหลามตัดอย่างเงี้ยเรียกว่าพุทธศิลป์สุโขทัยกำแพงเพชรครับ ส่วนพุทธลักษณะนั้นมีลักษณะของพระแก้วขาวนะครับ พระแก้วขาวนี้ก็เป็นพระที่เป็นพระคู่บ้านคู่เมืององค์หนึ่งของประเทศไทยนะครับ มีขออนุญาตใช้คำธรรมดามีหูข้างซ้ายเพียงหูเดียวครับเพียงข้างเดียวนะครับ เดี๋ยวถ้าผมพลิกไปด้านหน้านั้นท่านจะเห็นครับว่า พระสมเด็จองค์นี้นะที่ เรียกว่าด้านซ้ายของท่านนั้นมองเห็นหูได้ลำลายลำไหลนะครับครับ พระสมเด็จวัดระฆังองค์นี้เป็นพระนะครับ เ, เรียกว่าเนื้อขาวงาช้างนะครับ เนื้อขาวงาช้างนะ หลวงวิจารณ์นะเป็นผู้แกะแม่พิมพ์ถวายท่านเจ้าพระคุณสมเด็จครับ เป็นพระสมเด็จในยุคปลาย ทำจาก เปลือกหอยปูนเปลือกหอยนะครับ ผสมกับ น้ำว่านแล้วก็น้ำมันตังอิ้วมีส่วนผสมอยู่นะฮะปูนเปลือกหอยนั้นก็น่าจะมีทั้งปูนเปลือกหอยสุกคือที่เผาแล้ว แล้วก็ที่ดิบผสมกันอยู่ครับ แต่ว่าส่วนผสมที่เป็นปูนสุกนั้นน่าจะมีมากกว่านะครับ ถ้าดูที่ด้านหน้าเนี่ยนะครับ ดูที่พระพักตร์ดูที่หน้าของท่านก็ตามที่ผมบอกแล้วครับ พุทธศิลป์สุโขทัยกำแพงเพชรมองเห็นหูลำไหลครับพระเกศนั้นก็เรียวยาวขึ้นไปครับ แล้วก็เป็นตกท้องช้างถ้าท่านมองดูดีๆนะครับ แล้วก็พาดไปบนซุ้ม แล้วก็ทะลุเหนือซุ้มขึ้นไปเล็กน้อยเรียกว่าพระเกศพาดซุ้มนะครับ ถ้ามองดูตรงนี้ก็จะส่องให้เห็นถึงมิติขององค์พระว่าองค์พระนั้นจะมีมิตินะมากที่สุดครับ คือเรียกว่าถ้าตะแคงดูนั้นจะเห็นองค์พระก่อน แล้วก็เห็นเส้นซุ้มครับ ก็คือองค์พระนั้นนูนออกมาสูงสุด นะรองลงไปก็คือเส้นซุ้มรองลงไปก็คือพื้นที่ขององค์พระที่อยู่นอกเส้นซุ้ม แล้วก็พื้นที่ต่ำสุดก็คือพื้นที่ในซุ้มครับ หน้าอกของพระสมเด็จวัดระฆังองค์นี้เรียกว่า อกผายครับ ตรงกลางหน้าอกนั้นมีร่องนะครับ ส่วนด้านข้างของอกนั้นเนี่ยถ้าท่านมองให้ดีนะครับ ก็จะเห็นว่ามี คล้ายๆกับเป็น ด้านข้างเป็นแสงเงาอะนะครับนะหลวงวิจารณ์นั้นแกะโดยใช้ต้นแบบคือพระแก้วขาวจริงๆครับ ถ้าท่านไปดูรูปของพระแก้วขาวนั้นท่านจะเห็นว่าด้านข้างขององค์พระแก้วขาวนั้น เนื่องจากพระแก้วพระแก้วขาวนั้นทำด้วยแก้วใสนะก็จะมีเงาด้านข้างของหน้าอกของท่านครับ นะเพราะนั้นคนแกะพระองค์นี้แกะพิมพ์นั้นคือหลวงวิจารณ์เนี่ยนะก็จะใช้ ต้นแบบคือพระแก้วขาวจริงๆครับท่านมองดูด้านข้างนะครับขององค์พระทั้งซ้ายและขวานั้นจะเหมือนกับเป็นเงาเหมือนกระจกนะครับอกผายครับ มีร่องอยู่ตรงกลางครับนะแขนทั้งสองข้างนั้นทิ้งดิ่งมือประสานกันที่บริเวณหน้าตักตรงกลางนะครับ แล้วก็ ประทับนั่งในท่าขัดสมาธิราบครับมองเห็น เรียกว่าแข้งสันชัดเจนครับแข้งสันคือขาซ้ายนะครับที่ขัดสมาขัดขัดสมาธิอยู่นะครับมองเห็นแข้งสันชัดเจนปลายพระบาทนั้นนะอยู่ตรงกับบริเวณข้อศอกด้านขวาขององค์พระนะครับ ฐานบัวก็สวยงามคมชัดนะครับฐานบัวคือฐานที่อยู่ต่ำลงมาอีกชั้นหนึ่งนะสวยงามคมชัดครับ นะแล้วก็ต่อจากฐานบัวก็จะเป็นฐานสิงห์ครับฐานสิงห์ก็คมชัดเช่นเดียวกันนะปลายฐานด้านขวาเชิดขึ้นสูง กว่าด้าน ซ้ายเล็กน้อยครับแล้วก็ฐานสุดท้ายคือฐาน ฐานเขียงครับฐานเขียงนั้นจะเห็นว่าทางขวามือนั้นสอบตรงทางด้านซ้ายนั้นน่าจะสอบประมาณสี่สิบห้าองศาตรงกลางมีร่องรางน้ำนะครับแล้วก็พระองค์นี้พิเศษนิดหนึ่งว่ามีเนื้อล้นครับนะบริเวณฐานเขียงด้านขวามือเดี๋ยวถ้าท่านมองดูอีกทีหนึ่งนะครับอันนี้มองให้เห็นส่องให้เห็นด้านข้างครับด้านข้างนี้ก็คือขอบข้างองค์พระด้านขวามือครับแล้วก็มองเข้าไปข้างในครับก็จะเห็นมิติขององค์พระได้ชัดเจนจากที่ผมพูดไว้เมื่อครู่นี้นะครับนะท่านลองดูอีกทีครับนี่ยิ่งตั้งแบบนี้ยิ่งเห็นมิติขององค์พระก็ว่ามิติส่วนที่สูงสุดคือบริเวณพระพักตร์และหน้าอกขององค์พระนะแล้วก็ หน้าตักแล้วก็ฐานต่างๆครับ หรือถ้าจะมองอีกด้านหนึ่งก็ให้ความรู้สึกเหมือนกันครับคราวนี้ก็เป็นขอบด้านขวามือ ขอบด้านซ้ายมือขององค์พระนะครับเมื่อกี้ด้านขวามือด้านซ้ายนี่คือขอบด้านซ้ายครับเดี๋ยวผมจะพูดถึงขอบอีกครั้งหนึ่งครับว่า ขอบนั้นมีความสวยงามบ่งบอกถึงความเก่า นะครับมีทั้งหลุมมีทั้งรอยยับรอยย่นมีทั้งหลุมนะอุกกาบาตหลุมใหญ่ๆครับนะครับ อันนี้ก็ให้เห็นภาพในภาพรวมไปก่อนนะครับเช่นซุ้มนั้นก็ มีลักษณะไม่สมมาตรนะครับ เรียกว่าซุ้มโย โยทางด้าน ซ้ายมือเราหรือขวามือองค์พระเนี่ยครับนั่นก็จะโยนะครับไม่สมมาตรนะครับเห็นไหมครับท่านดูเส้นซุ้มทางด้านซ้ายมือเรานะหรือขวามือองค์พระนั้นจะลากขึ้นไปจากบริเวณฐานแล้วก็ไปตัดตรงบริเวณ แขนขวาแล้วก็ไปโค้งเข้าโค้งบริเวณส่วนบนอีกทีหนึ่งนะครับอันนี้ก็เป็นเส้นซุ้มครับ ถ้าจะดูให้ดีนั้นที่เส้นซุ้มเนี่ยเดี๋ยวผมจะมีโค้ดภาพใกล้ๆให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับจะเห็นว่ามีรอยแยกอยู่เป็นรอยแยกเป็นรอยแยกขวางนะครับนะตามเส้นซุ้มครับเดี๋ยวเรามาดูด้านหลังองค์พระบ้างนะครับ ด้านหลังองค์พระนั้นก็มีลักษณะอย่างนี้ครับที่เห็นครับหลังเรียบครับนะมีความมันนะมันวาวนะเพราะว่าพระองค์นี้นั้นเป็นเนื้อขาวนะงาช้างมีความหนึกมีความแกร่งครับนะพระเนื้อแบบนี้จะมีทั้งความมันและความวาวให้เห็นครับนะก็มีรอยลานบริเวณขอบขอบองค์พระทั้งสี่ด้านด้านข้างซ้ายขวาด้านบนด้านล่างครับด้านล่างสุดนั้นมีผงเอ่อเรียกว่า ผงพุทธคุณอยู่ครับเป็นผงสีฟ้าเข้าใจว่าน่าจะเป็นดินโป่งสีฟ้านะเพราะว่าฝังอยู่ตรงขอบองค์พระพอดีครับไม่น่าจะเป็นไม่น่าจะเป็นหินเพราะว่าหินนั้นก็คงจะไม่เรียบไปกับองค์พระนะครับนี่คือขอบอีกด้านหนึ่งขององค์พระครับเราจะเห็นว่าขอบด้านนี้ด้านบนสุดนั้นก็มีเม็ดพุทธคุณสีขาวๆใหญ่ๆฝังอยู่ให้เห็นนะครับมีรอยแยกรอยยุบรอยย่นให้เห็นไอ้รอยแยกรอยยุบรอยย่นเนี่ยมันบ่งบอกถึงความเก่าของพระองค์นี้นะครับว่าสร้างมานั้น นานขนาดไหนแล้วที่จะมีรอยยุบรอยย่นรอยแยกเป็นเช่นนี้ครับเป็นความเก่าขององค์พระครับนี่ก็เป็นขอบด้านล่างครับ ขององค์พระนะครับอันนี้ก็เป็นขอบด้านบนครับเพราะทั้งสี่ด้านนั้นมีความซึ้งมีความสวยงาม นะมีความมีรอยยุบรอยแยกรอยย่นนะมีหลุมมีบ่อไปตามกาลเวลาครับด้านหลังเนี่ยนะครับผมให้ท่านดูอีกครั้งหนึ่งนะครับด้านหลังขององค์พระตรงนี้มีรอยหนอนด้นทางด้านซ้ายมือเรานะครับหรือด้านหลังนะครับองค์พระด้านด้านซ้ายมือของเราเนี่ยนะครับจะเห็นรอยรอยรอยหนอนด้นอยู่ครับนอกจากนั้นก็มีรอยแยกตามบริเวณริมขอบขององค์พระครับ บริเวณส่วนตรงกลางค่อนข้างมาทางด้านล่างนั้นจะเห็นมันมีเป็นดวงดวงอยู่สองวงครับดวงดวงนี้คือเกิดจากรอยครับที่ผมนำเอาน้ำส้มสายชูไปหยดเพื่อทดสอบครับทดสอบว่าหยดไปแล้วนั้นน้ำส้มจะกระจายตัวไหมเกิดฟองไหมฟองนั้นฟองเล็กหรือฟองใหญ่อยู่ได้คงทนขนาดไหนครับก็ปรากฏว่าก็น้ำส้มไม่กระจายครับหยดไปสองหยดเลยนะครับแล้วก็เกิดฟองอากาศที่ใหญ่ครับแล้วก็อยู่นานมากจนผมกลัวครับกลัวว่าเดี๋ยวอยู่นานเกินไปนั้นจะทำให้ผิวพระเสียหายก็เอาสำลีมาซับมันก็เกิดเป็นรอยกลมๆอย่างที่ท่านเห็นนี่แหละครับ มันไม่ได้แตกนะครับมันกลมอยู่ซับมาก็ไม่ไม่มีอะไรเลยครับก็กลายเป็นรอยเฉยๆครับผมก็หวังว่าในอนาคตข้างหน้าจะห้าปีสิบปียี่สิบปีนั้นรอยนี้ก็จะหายไปได้เองแต่คงใช้เวลานะครับครับด้านหลังองค์พระนั้นจะขอบจะเป็นขอบมนนะครับ นะ พระสมเด็จนะยุคปลายนั้นนะที่เป็นเนื้อแบบนี้ส่วนใหญ่ขอบก็จะมนครับคือจะมีการ ปาดหรือลูบครับทำให้ขอบด้านหลังนั้นไม่คมนะถ้าเอามือไปลูบดูนั้นจะพบว่าไม่พบขอบไม่มีสันเลยนะครับอันนี้ก็เป็นลักษณะเฉพาะตัวของพระสมเด็จวัดระฆังยุคปลายครับที่สร้างจากเนื้อนะปูนเปลือกหอยนะที่มีลักษณะเป็นสีขาวขาวงาช้างแบบนี้นะครับอันนี้ผมส่องให้ดูนะครับใกล้นิดนึงดึงผ้ามาให้ใกล้นะครับ ก็ดูให้ดูตรงบริเวณซอกรักแร้ขององค์พระครับนะ ลักษณะเฉพาะของพระสมเด็จวัดระฆังนั้นซอกรักแร้ด้านซ้ายนะก็จะแคบกว่าด้านขวานะรวมทั้งลึกนะแล้วก็แคบกว่าด้านขวานั้นจะมีลักษณะของซอกรักแร้กว้างกว่านะครับส่วนด้านซ้ายนั้นก็จะลึกสูงครับแล้วก็จะเห็นว่าตรงไหล่ด้านซ้ายมือนั้นก็จะแป้วลงไปนะครับบริเวณข้อศอกเราจะพบ เส้นชายจีวรนะฮะที่เชื่อมระหว่างข้อศอกกับหัวเข่า นะฮะทางด้านซ้ายมือขององค์พระนะครับหน้าอกครับเห็นไหมครับเป็นอกผายครับหน้าอกนั้นก็จะมีรอยยุบรอยแยกรอยย่นซึ่งจะเป็นช่องทางที่ทำให้ ของเหลวที่อยู่ภายในองค์พระนั้นเมื่อได้รับความร้อนก็สามารถจะไหลออกมาตามช่องทางเหล่านี้เกิดเป็นผลึกครับนานวันเข้าก็จะเป็นแคนไซต์สีขาวๆอย่างที่เราเห็นนี่นะครับเห็นไหมครับอันนี้ก็เป็นความคมชัดของฐานเขียงนะฮะ ท่านดูนะครับนี่คือเส้นซุ้มครับแล้วก็ท่านเห็นไหมครับว่ามันมีลักษณะของกรอบกระจกอยู่ครับ ถ้ามองตรงๆนั้นจะพบว่าเหมือนมีกรอบกระจกสองชั้นครับนะทั้งด้านซ้ายด้านขวาและด้านบนและด้านล่างครับแต่ความจริงนั้นกรอบกระจกก็มีแค่กรอบเดียวนะครับส่วนที่เราเห็นเป็นอีกกรอบหนึ่งนั้นก็คือขอบขององค์พระนะฮะที่ถูกตัด ก็ทำให้เรามองตรงๆนะก็เห็นเป็นกรอบขอเรียกว่ากรอบกระจกสองชั้นแต่ก็มีความสวยงามครับบางทีเราก็หายากนะครับกับพระที่มีความสมบูรณ์อย่างนี้ครับมองเหมือนกับมีกรอบกระจกสองชั้นหรือตรงนี้เขาเรียกว่านักเลงพระเขาเรียกว่าเส้นวาสนาเนี่ยนะครับผมก็จำเข้ามาพูดกันเนี่ยนะครับ ครับเห็นไหมครับด้านหลังก็จะมีความมันมีความวาว นะฮะด้านข้างนั้นชัดเจนครับว่าผ่านกาลเวลามานะ เนิ่นนานอย่างแน่นอนนะครับนะเพราะนั้นพระอย่างนี้แหละครับเรียกว่าพระเนื้อ เนื้อขาวงาช้าง มีความแกร่งมากครับมีความหนึกมากนะครับไม่แน่ว่าใกล้ๆจะเป็นปูนเพชรแล้วก็ได้ครับเดี๋ยวผมจะเคาะให้ดูครับอันนี้ก็หักกลับด้านบนลงด้านล่างให้ท่านดูครับว่าพระองค์นี้นั้นมีความสมบูรณ์มีความสวยงามนะมากน้อยขนาดไหนครับเห็นไหมครับนะฐานเขียงนะฐานสิงห์ฐานบัวแล้วก็หน้าตักขององค์พระครับ แขนทั้งสองข้างนั้นทิ้งดิ่งประสานกันตรงหน้าตักนะอกผายครับนะอกผายเห็นไหมครับเอวก็คอดแคบคอดลงไปครับนะด้านบนนั้นพระพักก็คางเป็นเสี้ยมครับนะมีหูข้างเดียวอย่างนี้เป็นต้นนะครับนะผมอยากให้ท่านดูตรงพระเกศอีกทีหนึ่งพระเกศนั้นจะมีลักษณะเป็นตกท้องช้างนะครับคือตกท้องช้างคืองอนงอนนิดนึงครับนะสวยงามมากครับนะถ้าได้มีโอกาสคือผมนะเห็นกับเห็นอยู่บ่อยๆครับแต่ว่าท่านอาจจะเห็นในรูปแต่ก็ต้องสังเกตนิดนึงว่าเกศขององค์พระองค์นี้นั้นเกศพาดซุ้มนะครับแล้วก็โค้งงอหรือเรียกว่าตกท้องช้างนะครับเป็นแบบนั้นนะครับเม็ดพุทธคุณนะครับที่เราพบนั้นถ้าดูใกล้ๆนะก็จะมีเม็ดพุทธคุณสีขาวเม็ดใหญ่เม็ดโตอยู่พอสมควรนะครับฝังอยู่ในหลุม นะรอบๆหลุมนั้นก็มีลักษณะของคล้ายๆกับเป็นรอย คือเม็ดพุทธคุณอยู่นานเข้านานเข้าเนี่ยเขาก็จะหด นะหยดหดก็ทำให้เกิดร่องนะระหว่างเม็ดพุทธคุณกับ องค์กับกับหลุมที่เม็ดพุทธคุณฝังอยู่ครับมีสีขาวนะอยู่หลายเม็ดด้วยกันนะครับแล้วก็มีสีน้ำตาลบริเวณ ซุ้มพระด้านบนครับครับเดี๋ยวผมจะนำพระสมเด็จอีกองค์หนึ่งนะครับเอามาทดสอบว่าถ้านำมาเคาะกันเนี่ยนะครับ จะมีเสียงเป็นแบบไหนครับเขาบอกว่าถ้านำพระเนื้ออย่างเนี้ยมาเคาะกันจะมีเสียงดังกังวานคล้ายๆกับไปเคาะชามคังใสเดี๋ยวท่านลองฟังดูนะครับ นะครับนี่คือเสียง เคาะนะครับนะของพระสมเด็จสององค์นะผมเคาะกันก็กลัวเหมือนกันครับกลัวแตกครับแต่ก็อยากจะทดสอบให้ท่านได้เห็นครับว่าเคาะแล้วนั้นเสียงจะดังกังวานเหมือนกับเคาะชามกังใสของจีนจริงหรือไม่นะครับนี่แหละครับก็เป็นพระสมเด็จนะองค์ศรัทธาที่ผม ก็ มีไว้บูชาติดตัวนะครับ ครับ พระสมเด็จองค์นี้เนี่ยนะครับนะเขาดูท่านฟังเสียงไหมครับนี่เคาะอีกด้านหนึ่งนะครับนะเอาพระสมเด็จองค์ศรัทธาหรือ องค์ที่มีเนื้อเป็นขาวงาช้างเนี่ยไปกระทบกับพระสมเด็จอีกองค์หนึ่งนะครับ เสียงก็จะดังกังวานครับเหมือนกับเชาะเหมือนกับเคาะ ชามกังใสของจีนนะครับพระสมเด็จองค์นี้ผมนำไปทดสอบนะครับในช่วงแรกๆนะที่ด้วยความอยากรู้อยากเห็นครับ นะก็นำไปทดสอบสองอย่างครับอย่างแรกก็คือนำนิมนต์ท่านลงไปน้ำร้อนครับผมก็ตั้งกระทะนะครับแล้วก็ทำต้มน้ำให้เดือดแล้วก็เอาพระสมเด็จองค์นี้ใส่ในกระชอนนะเหล็กแล้วก็เอาไปแช่ในน้ำร้อนร้อนจนเดือดแล้วนะครับเดือดปุดๆเลยนะครับประมาณสิบนาที นะแล้วก็ หยิบขึ้นมาครับปรากฏว่าพระสมเด็จไม่มีอะไรเสียหายเลยครับเรียกว่าที่เขาพูดกันว่าพระสมเด็จไม่กลัวน้ำร้อนนั้นก็เป็นความจริงครับเพียงแต่ว่า ถ้าหลังจากนั้นผมก็นำไปทดสอบกับน้ำส้มสายชูอีกครั้งหนึ่งเนี่ยนะครับ ก็ ผลของการทดสอบด้วยน้ำส้มสายชูที่ด้านหลังพระองค์นี้นั้นก็เป็นอย่างที่ท่านเห็นนะครับ นั่นแสดงว่าพระสมเด็จนั้นไม่กลัวน้ำร้อนนะครับแต่นะครับกลัวน้ำส้มสายชูอาจจะไม่ได้ทำให้เสียหายแต่ว่าก็ต้องใช้เวลานานกว่าจะกลับคืนสู่สภาพเดิมนะครับวันนี้ก็เอาของดีๆมาฝากกันครับขอบคุณและสวัสดี